เรื่องราวของนาสลี่หญิงสาวร่าเริงผู้รักอิสระและมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นเจ้าของร้านอาหารแต่ว่าในตอนนี้เธอนั้นก็กำลังเรียนทำอาหารอยู่ครับแล้วก็ย้ายออกจากบ้านมาเช่าห้องอยู่กับน้องสาวแล้วก็เพื่อนสนิทอีกหนึ่งคนเธอก็เลยต้องขยันทำงานทุกอย่างเพื่อหาเลี้ยงตัวเองและดูแลน้องสาวไปด้วยจนในวันหนึ่งเธอก็ได้รับข้อเสนอสุดพิเศษจากอาจารย์ให้ไปเป็นเชฟส่วนตัวของเฟริดเศรษฐีหนุ่มรูปหล่อสุดเนียบและก็ perfect ชายโสดที่สาวๆทั้งประเทศต่างหมายปองแล้วเรื่องราวจะสนุกขนาดไหนเมื่อนางเอกสาวผู้รักอิสระต้องมาเป็นเชฟส่วนตัวให้กับพระเอกสุดเนียบไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับกับซีรีส์ตุรกีเรื่อง Dolunay พระจันทร์เต็มดวง อี พี ที่หนึ่ง เรื่องราวก็เริ่มมาที่นาสลี่หญิงสาวผู้รักอิสระและก็รักในการทำอาหารนางเอกของเราในเรื่องนี้ครับและนางเอกนั้นก็กำลังเรียนทำอาหารอยู่โดยที่เธอก็ได้ออกมาเช่าห้องอยู่กับฟาโทสผู้มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักออกแบบแฟชั่นเพื่อนสาวคนสนิทรวมไปถึงอาซุมานน้องสาวแท้ๆของเธอด้วยนางเอกก็เลยต้องทำงานแล้วก็หาเงินดูแลน้องสาวไปพร้อมกันและในวันนี้ก็กำลังมีคนตามหาคนทำอาหารอยู่อาจารย์ของเธอก็เลยแนะนำงานนี้มาให้กับนางเอกแต่ว่าเขาก็ยังลังเลครับเพราะว่ากลัวนางเอกจะรับผิดชอบงานนี้ไม่ได้แต่ว่านางเอกที่ต้องการเงินครับเธอก็ได้ขอร้องอาจารย์ให้แนะนำงานนี้ให้กับเธออาจารย์ก็เลยยอมใจอ่อนแล้วก็กำชับนางเอกครับว่าเธอต้องรับผิดชอบงานนี้ให้ดีอย่าให้เขาต้องเสียหน้าที่เป็นคนแนะนำนางเอกไปนางเอกได้ฟังก็ดีใจครับแล้วก็รับปากอย่างดีซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็ไปตามที่อยู่ที่อาจารย์ให้มาครับซึ่งมันก็เป็นบ้านหลังใหญ่สุดหรูแล้วเธอก็ได้เจอกับอิกบานเลขาประจำตัวของนายจ้างโดยนางเอกก็ถูกจ้างให้ไปเป็นเชฟส่วนตัวของเจ้าของบ้านหลังนี้และเขาก็เป็นมหาเศรษฐีที่มีชื่อว่าเฟริดนางเอกได้ยินแบบนั้นก็ตกใจครับแล้วเธอก็คิดว่าเธอจะได้เข้ามาทำงานในครัวกับเชฟคนอื่นๆเพราะว่าเธอก็หวังจะได้ฝึกฝนฝีมือจากเชฟพวกนั้นแต่ที่ไหนได้เธอต้องมาเป็นเชฟส่วนตัวของเศรษฐีแล้วก็ทำงานคนเดียวด้วยเธอก็เลยบอกไปนะครับว่าเธออาจจะยังไม่พร้อมแล้วก็ไม่มีความสามารถประสบการณ์มากพอกับงานนี้แต่ว่าอิกบานก็ได้บอกว่านางเอกเนี่ยเหมาะแล้วเพราะว่างานนี้เป็นงานพาร์ทไทม์และนอกจากนั้นเนี่ยนางเอกจะได้รับค่าจ้างด้วยสัปดาห์ละห้าร้อยลีราตุรกีซึ่งก็ถือว่าสูงมากครับสำหรับงานพาร์ทไทม์ในครั้งนี้นางเอกเมื่อได้ฟังตัวเลขก็ถึงกับตาค้างเลยครับและก็รีบตอบรับงานทันทีจากนั้นอิกบานก็ได้พานางเอกไปดูในห้องครัวครับและก็อธิบายรายละเอียดงานเพิ่มโดยเฟริดเจ้าของบ้านก็จะออกมาตอนแปดโมงและก็ตอนเก้าโมงแล้วก็มีพนักงานทำความสะอาดมาด้วยนางเอกต้องเข้ามาทำงานก่อนเที่ยงและก็กลับก่อนห้าโมงเย็นเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเจอกับเฟริดซึ่งเขาจะกลับมาตอนหนึ่งทุ่มส่วนเมนูอาหารแล้วก็วัตถุดิบต่างๆจะถูกจัดเตรียมเอาไว้ให้ในทุกวันแล้วห้ามเปลี่ยนแปลงอะไรเด็ดขาดและกฎข้อสุดท้ายก็คือห้ามนางเอกออกนอกพื้นที่ครัวเป็นอันขาดและด้วยความเรื่องมากของเฟริดนี้มันก็ทำให้เชฟหลายคนต้องลาออกกันเป็นแถวและเชฟที่อดทนทำได้นานที่สุดก็แค่เดือนครึ่งเท่านั้นซึ่งนางเอกก็ใจสู้ครับแล้วก็อยากจะลองของเธอก็เลยบอกว่าเธอจะลองทำงานนี้ดูสักตั้งและอิกบานก็ยังพูดทิ้งท้ายไว้นะครับว่าโปรดอย่าแตะต้องอะไรเลยที่อยู่นอกครัวแม้แต่ฝุ่น ซึ่งหลังจากนั้นอิกบานก็ได้ปล่อยนางเอกให้ทำงานไป และนางเอกก็เริ่มต้นบรรเลงทำอาหารอย่างสุดฝีมือ แต่ด้วยนิสัยความรักสนุกและก็ความรักอิสระ นางเอกก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำตามคำสั่งเท่าไหร่ครับ เธอก็เลยเดินแอบดูรอบๆบ้าน นอกจากในครัวและเธอก็ได้เจอกับรูปชายชราคนหนึ่งกลางบ้าน เธอก็เลยคิดนะครับว่านี่น่าจะเป็นคุณเฟริดแถมเมื่อทำอาหารเสร็จเธอยังแอบเขียนโน้ตเล็กๆ ติดเอาไว้ด้วยก่อนที่จะกลับตัดภาพไปที่ด้านของเฟริดบ้างนะครับ เขานั้นก็เป็นเศรษฐีหนุ่มผู้รักความเป็นระเบียบ แล้วก็ความสะอาดอย่างมาก รวมถึงเป็นคนตรงต่อเวลาด้วย พูดง่ายๆก็คือเขาเป็นหนุ่มสุดเนี้ยบที่จะมาเป็นพระเอกของเราในเรื่องนี้นั่นเองครับ ซึ่งในวันนี้เขาก็มีนัดคุยงานโดยนั่งเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวมาด้วย แม่แค่เปิดตัวเนี่ยก็เท่สุดๆแล้วและหลังจากที่พระเอกทำงานเสร็จเขาก็ได้ขับรถสปอร์ตสุดหรูสีแดงกลับมาที่บ้าน และในวันนี้เขาก็รู้นะครับว่าเป็นวันแรกในการทำงานของเชฟคนใหม่ เขาก็เลยเดินไปสำรวจในห้องครัว และเขาก็เห็นโน้ตเล็กๆของนางเอกที่เขียนเอาไว้ โดยเธอก็ได้ทำซอสเพิ่มไว้ให้อยู่ในตู้เย็นครับ ให้พระเอกเอามาใส่ในอาหารจะทำให้อร่อยขึ้น และด้วยความที่พระเอกเป็นคนเจ้าระเบียบ และก็ไม่ชอบให้ใครทำนอกเหนือคำสั่ง พระเอกก็เลยขยำโน้ตทิ้ง แล้วก็เลยโทรไปหาอิกบานครับ และก็บอกให้ไล่เชฟคนใหม่ออกทันที แต่เมื่อพระเอกได้ลองชิมอาหาร เขากลับพบนะครับว่ามันอร่อยมาก จนในวันรุ่งขึ้นพระเอกก็เลยเปลี่ยนใจครับ แล้วก็บอกอิกบานครับว่าไม่ไล่เชฟคนใหม่ออกแล้ว แต่ว่าให้ย้ำหน่อยว่าอย่าเขียนโน้ตให้เขาอีก แถมเขายังไล่คนทำความสะอาดออก แล้วก็บอกกับอิกบานว่าให้หาคนทำความสะอาดใหม่มาแทนด้วยซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็มาทำงานที่บ้านของพระเอกครับ และเธอก็พบว่าอิกบานเพิ่งจะรับแม่บ้านคนใหม่ เธอก็เลยถามนะครับว่าคนเก่าไปไหน อิกบานก็เลยบอกว่าไล่ออกไปแล้ว และอิกบานก็ยังย้ำกับนางเอกอีกนะครับว่าอย่าเขียนโน้ตอะไรอีก แค่ทำอาหารแล้วก็กลับบ้านไปแค่นั้น ซึ่งต่อมานางเอกก็ได้เริ่มทำอาหาร แล้วอยู่ๆก็มีเด็กชายตัวน้อยโผล่มาทำให้เธอตกใจครับ พร้อมกับชายคนหนึ่ง และชายคนนั้นก็แนะนำตัวครับว่าเขาคือทาริกผู้ช่วยและคนขับรถประจำตัวของพระเอก ส่วนเด็กน้อยคนนี้ก็คือบูรุตหลานชายของพระเอกซึ่งเป็นลูกชายของน้องสาวพระเอกนั่นเองครับ และในวันนี้เขาก็พยายามเข้ามาชวนนางเอกให้ไปเล่นด้วย และดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะเข้ากันได้ด้วยดี จากนั้นนางเอกก็ได้ทำอาหารต่อ และในวันนี้เธอก็ไม่เข็ดครับ เธอก็เลยเขียนโน้ตให้พระเอกอีก โดยเธอก็ได้เขียนบอกให้พระเอกเอาซอสพาสต้าที่อยู่ในตู้เย็นมากินด้วย พระเอกที่กลับมาบ้านแล้วเห็นโน้ตเขาก็เลยหงุดหงิดครับ แล้วก็ทิ้งมันโดยที่ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น แต่เมื่อเขาได้ลองเอาซอสพาสต้าออกมากินเขาก็พบนะครับว่ามันอร่อยจริงๆอย่างที่นางเอกบอก แล้วหลังจากนั้นทุกครั้งที่นางเอกมาทำอาหารที่บ้านพระเอก เธอก็มักจะเขียนโน้ตทิ้งเอาไว้ ส่วนพระเอกเองนั้นก็เขียนโน้ตไว้ให้นางเอกบ้างครับ แล้วก็บอกให้เธอเนี่ยเลิกเขียนโน้ตทิ้งไว้ให้เขาสักที เพราะมันทิ้งร่องรอยคราบกาวเอาไว้ แต่ว่านางเอกนั้นก็ไม่ฟังครับ ยังเขียนต่อไปอีก และนี่มันก็เลยกลายเป็นเหมือนการพูดคุยกันระหว่างพระเอกกับนางเอก โดยที่ทั้งคู่ก็ยังไม่เคยเจอกันเลยสักครั้ง จากนั้นในวันหนึ่งนางเอกก็ได้เขียนโน้ตเอามาผูกติดไว้กับปลายลูกโป่ง เพื่อที่จะไม่ต้องทิ้งรอยไว้ที่โต๊ะเหมือนกับที่พระเอกต้องการ แม่นางเอกก็แสบเหมือนกันนะเนี่ย และในเช้าวันต่อมานางเอกก็มาทำงานที่บ้านพระเอกตามปกติ แต่ว่าเธอก็เห็นแม่บ้านคนใหม่ที่เพิ่งรับเข้ามาเนี่ยโดนไล่ออกอีกแล้วครับ อิกบานก็เลยมาถามกับนางเอกว่าพอจะรู้จักใครที่ทำความสะอาดได้ไหม นางเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยปิ๊งไอเดียครับแล้วก็บอกไปทันทีครับว่าจ้างเธอสิเธอเนี่ยรู้กฎของบ้านนี้และก็ต้องมาทำอาหารอยู่แล้วเธอแค่ต้องมาเร็วขึ้นกว่าเดิมเพื่อทำความสะอาดด้วยอีกบานได้ฟังก็คิดว่าดีเหมือนกันก็เลยตกลงรับนางเอกให้ควบตำแหน่งแม่บ้านด้วยนางเอกนั้นก็ดีใจครับที่เธอได้งานเพิ่มซึ่งนั่นมันก็แปลว่าเธอจะได้เงินเพิ่มด้วยนั่นเองครับและในวันนี้เมื่อนางเอกกำลังจะไปเตรียมอาหารเธอก็เห็นพระเอกทิ้งโน้ตเอาไว้ครับว่าวันนี้เขาจะไม่กลับบ้านให้นางเอกไม่ต้องเตรียมอาหารให้เขาแล้วก็กลับบ้านได้เลยนางเอกก็เลยกลับไปก่อนซึ่งเมื่อนางเอกกลับมาครับก็นั่งคุยกับฟาโทสซึ่งฟาโทสก็บอกครับว่าตอนนี้เนี่ยมีงานเลี้ยงที่นึงต้องการคนไปเสิร์ฟอาหารฟาโทสก็เลยชวนนางเอกไปทำด้วยแต่ว่านางเอกก็ไม่ค่อยอยากไปครับฟาโทสนั้นก็เลยพยายามขอร้องให้นางเอกไปเป็นเพื่อนหน่อยซึ่งสุดท้ายแล้วนางเอกก็ตอบตกลงที่จะไปกับฟาโทสทั้งคู่นั้นก็เลยเตรียมตัวออกไปด้วยกันทันทีครับ และเมื่อไปถึงที่งานนางเอกก็เดินเข้าไปก่อนส่วนฟาโทสก็เดินเข้าประตูกระจกหมุนและอยู่ๆมอเตอร์ของมันก็เสียซะอย่างนั้นครับทำให้เธอถูกขังอยู่ในกระจกพร้อมกับชายคนหนึ่งซึ่งชายคนนั้นก็เห็นความสวยของฟาโทสสะดุดตาเขามากครับเขาก็เลยเข้าไปทักแล้วก็พูดหยอกล้อกับฟาโทสจนฟาโทสเองนั้นก็รู้สึกเขินและเมื่อประตูกระจกใช้งานได้ชายคนนั้นก็เลยเดินมาครับแล้วก็ให้นามบัตรเอาไว้ซึ่งชายคนนี้ก็คือเอนจินเพื่อนสนิทและก็หุ้นส่วนทางธุรกิจของพระเอกโดยบริษัทของพระเอกนั้นก็ทำงานร่วมกับเอนจินเพื่อนสนิทของเขาแล้วก็ยังมีเซเนฟน้องสาวของเขาที่เป็นแม่ของบูรุตและก็เดเมียสามีของเซเนฟอีกด้วยและในตอนนี้พระเอกกับเดเมียก็กำลังคุยกันอยู่ในงานเลี้ยงและอยู่ๆก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาทักครับและชายคนนี้ก็มีชื่อว่าเดนิสเป็นพี่ชายของเดเมียนะครับแล้วก็ยังเป็นเพื่อนสนิทของพระเอกด้วยเดนิสนั้นก็เป็นนักดนตรีที่ชอบชีวิตอิสระและในงานเลี้ยงนี้มันก็คืองานเลี้ยงเดียวกันกับที่นางเอกและฟาโทสมาทำงานนั่นเองครับซึ่งฟาโทสนั้นก็ตื่นตาตื่นใจอย่างมากที่ได้เห็นบรรดาไฮโซมารวมตัวกันและเธอก็ได้เห็นเรือยอชต์สุดหรูแล่นเข้ามาจอดเทียบท่าซึ่งเรือนี้ก็มีชื่อว่าฮาจิโกะเธอได้ยืนคุยกับนางเอกถึงชื่อเรือลำนี้ครับจนฟาโทสก็ถูกหัวหน้าเรียกใช้เดนิสก็เห็นนางเอกเขาก็รู้สึกสะดุดตาเหมือนกันครับแล้วก็เริ่มสนใจนางเอกเขาได้ยินนางเอกพูดถึงชื่อฮาจิโกะเขาก็เลยเดินเข้าไปหานางเอกครับแล้วก็ถามว่าเธอรู้หรือเปล่าว่าฮาจิโกะแปลว่าอะไรนางเอกนั้นก็มีความรู้ภาษาญี่ปุ่นอยู่แล้วเพราะว่าเธอก็เรียนภาษาญี่ปุ่นมาเธอก็เลยบอกไปนะครับว่าฮาจิโกะเป็นชื่อหมาแล้วเธอก็เริ่มเล่าเรื่องหมาฮาจิโกะให้กับเดนิสฟังครับเดนิสนั้นก็ยืนฟังอย่างสนใจและเขาก็อยากจะรู้จักนางเอกมากกว่านี้เขาก็เลยขอเบอร์นางเอกเอาไว้แต่ว่านางเอกนั้นก็ไม่ค่อยไว้ใจเขาเท่าไหร่ครับก็เลยไม่ยอมให้เบอร์เขาแต่ว่าฟาโทสที่เดินเข้ามาเห็นพอดีเธอก็เลยอาสาเป็นคนให้เบอร์นางเอกกับเดนิสไปแทนครับแล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็กลับไปทำงานต่อโดยที่นางเอกก็ได้ไปเสิร์ฟเครื่องดื่มที่โต๊ะหนึ่งครับซึ่งก็คือโต๊ะของพระเอกแต่ว่านางเอกกับพระเอกก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนพวกเขาก็เลยไม่รู้จักกันครับแต่ว่าโชคชะตาเจ้ากรรมก็ทำให้เกิดเรื่องจนได้เมื่อกำไลข้อมือของนางเอกมันดันไปติดกระดุมที่แขนเสื้อสูทของพระเอกซะอย่างนั้น นางเอกก็ได้ขอโทษครับแล้วก็พยายามจะแกะพระเอกก็เลยเริ่มหงุดหงิดที่มันออกช้านะครับเขาก็เลยกระชากแขนจนทำให้กำไลข้อมือของนางเอกหลุดกระจายลงบนพื้นนางเอกนั้นก็เลยโมโหมากครับแล้วก็ต่อว่าพระเอกที่ทำกำไลข้อมือของเธอเสียหายพระเอกก็เลยบอกไปนะครับว่าเดี๋ยวเขาชดใช้ให้แต่ว่านางเอกนั้นก็ไม่ยอมครับเพราะมันก็คือของสำคัญที่ฟาโทสนั้นทำให้กับเธอโดยเฉพาะและฟาโทสเจ้าของกำไลที่เห็นเหตุการณ์เธอก็ได้เข้ามาเคลียร์ให้โดยพระเอกนั้นก็ต้องจ่ายเงินค่าเสียหายให้กับพวกนางเอกครับเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยลีลาแต่ว่าพระเอกนั้นก็ควักเงินจ่ายให้ไป หนึ่งพัน ลีลาแบบที่ไม่คิดนางเอกก็งงนะครับว่าทำไมฟาโทสถึงยอมง่ายขนาดนั้นฟาโทสก็เลยบอกไปนะครับว่าแค่กำไลอันเดียวเองเดี๋ยวเธอทำให้ใหม่สามอันเลยก็ได้เพราะว่าเงินที่ได้มามันก็คุ้มกว่ากำไลที่เสียไปตั้งเยอะและต่อมาเมื่อเสร็จงานทั้งสองคนก็ได้กลับบ้านครับนางเอกนั้นก็เครียดกับค่าใช้จ่ายเดือนนี้เพราะว่าไหนจะค่าเช่าห้องอีกที่ต้องจ่ายรวมถึงคอร์สค่าเรียนภาษาญี่ปุ่นของเธอด้วยแถมเจ้าอัสสุมานน้องสาวตัวดีก็ใช้เงินเก่งอีกฟาโทสก็เลยบอกให้นางเอกเนี่ยเลิกเรียนภาษาญี่ปุ่นเถอะแต่ว่านางเอกก็บอกนะครับว่าไม่ได้มันเป็นความใฝ่ฝันของเธอฟาโทสก็เลยแนะนำไปนะครับว่าทางเดียวที่จะแก้ปัญหานี้ได้นางเอกต้องมีแฟนรวยๆนางเอกได้ฟังก็เลยเบะปากแล้วก็บอกฟาโทสว่าเข้านอนดีกว่าจากนั้นเช้าวันต่อมาเดนิสก็ยังคงคิดถึงแต่เรื่องนางเอกครับเขาก็เลยโทรหาแล้วก็ชวนให้ออกมาเจอกันแต่ว่านางเอกก็ยังไม่เชื่อใจครับแล้วก็ยังไม่รู้จักเขาเธอก็เลยปฏิเสธส่วนทางด้านพระเอกในตอนนี้เขาก็ได้ไปกินข้าวกับครอบครัวที่บ้านแม่ครับโดยปกติแล้วพระเอกก็ไม่ค่อยว่างมาหาแม่เท่าไหร่เพราะว่าเขาเองก็คิดแต่เรื่องงานเท่านั้นแม่ของเขาก็เลยบอกว่าให้เขาเนี่ยเริ่มคิดหาคนที่อยู่ข้างๆคอยช่วยเขาได้แล้วแต่ว่าพระเอกนั้นก็ยังไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้แม้แต่นิดเดียวซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็ได้เริ่มมาทำความสะอาดเป็นวันแรกแต่ว่าเธอก็ดันทำเพลินครับจนเลยเวลาที่พระเอกกลับแถมเธอยังใส่หูฟังทำให้ไม่ได้ยินเสียงรอบข้างด้วยและเมื่อพระเอกเข้ามาเขาก็เลยสงสัยนะครับว่าใครเข้ามาในบ้านของเขาตอนนี้เขาก็เลยคิดว่าเป็นโจรหรือเปล่าส่วนนางเอกก็คิดว่าโจรเข้ามาเหมือนกันครับและเมื่อทั้งคู่เจอหน้ากันพระเอกก็เลยถามว่าคุณเป็นใครทำไมถึงเข้ามาในนี้นางเอกก็เลยถามกลับครับว่าคุณล่ะเป็นใครเข้ามาในบ้านของคุณเฟริดทำไมพระเอกก็เลยตอบกลับไปนะครับว่าก็ผมนี่แหละเฟริดและนี่ก็บ้านของผมแล้วพระเอกก็นึกขึ้นมาได้ครับว่านางเอกก็คือสาวเสิร์ฟในงานเลี้ยงเมื่อวันก่อนเขาก็เลยถามนางเอกว่าคุณมาทำอะไรที่นี่นางเอกก็เลยบอกว่าเธอมาเป็นเชฟให้กับพระเอกและก็เป็นแม่บ้านทำความสะอาดด้วยซึ่งนางเอกก็ได้พยายามขอโทษพระเอกครับแล้วก็บอกกับพระเอกว่าจะไล่เธอออกก็ได้นะแต่ว่าเธอจะทำงานให้กับพระเอกต่อจนกว่าพระเอกจะหาคนมาแทนได้ซึ่งพระเอกก็ตัดสินใจไม่ได้ไล่นางเอกออกนะครับแต่เขาเพียงแค่บอกกับนางเอกว่าถ้าเกิดจะทำงานเลยเวลาให้บอกกับอิกบานก่อนเขาจะได้รู้ว่าใครอยู่ที่บ้านจะได้ไม่ต้องมาตกใจกันอีกแบบนี้ตัดภาพไปที่เดนิสนะครับเขาได้กลับมาที่บ้านและก็ได้พบกับอัญญาแฟนเก่าของเขาแต่ว่าพวกเขานั้นก็มีปัญหาก็เลยเลิกลากันไปก่อนหน้านี้อัญญานั้นก็เป็นนักร้องครับและเธอก็รักเดนิสมากเธอก็เลยไม่ยอมตัดใจจากเขาและก็ยังคงมาหาอยู่เสมอ ซึ่งเดนิสเองก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับแล้วก็อยากจะให้เรื่องของเขากับเธอจบลงได้แล้วแต่ว่าในตอนนี้อัญญาก็ไม่มีงานครับแล้วก็ค่อนข้างเครียดเดนิสก็เลยแอบติดต่อกับคนรู้จักแล้วก็แนะนำให้รับอัญญาเนี่ยไปร้องเพลงด้วยครับและเมื่ออัญญารู้ว่าได้งานแล้วเธอก็ดีใจอย่างมากแล้วก็คิดนะครับว่ามันต้องเป็นการช่วยเหลือของเดนิสแน่ๆแต่ว่าเดนิสก็ตอบเลี่ยงๆไปครับว่าเขาไม่ได้ช่วยอะไรหรือว่าทำอะไรเลยแม้แต่น้อยตัดกลับมาที่นางเอกนะครับเธอได้กลับมาที่บ้านแล้วก็เล่าให้กับอาซุมานกับฟาโทสฟังนะครับว่าเธอได้เจอกับพระเอกอาซุมานกับฟาโทสก็เลยไปค้นหาประวัติของพระเอกครับแล้วก็พบนะครับว่าพระเอกเนี่ยเป็นหนุ่มหล่อที่โสดแล้วก็ร่ำรวยมากฟาโทสก็เลยเชียร์ให้นางเอกเนี่ยจับเขาเป็นแฟนซะความฝันของเธอจะได้เป็นจริงแต่ว่านางเอกในตอนนี้ก็ไม่ได้คิดแบบนั้นแม้แต่นิดเดียวจากนั้นในวันต่อมานางเอกก็มาทำงานที่บ้านของพระเอกตามปกติครับและเธอก็ได้เจอกับบูรุตซึ่งบูรุตก็ดูจะชอบนางเอกมากเขาก็เลยชวนนางเอกมาเล่นด้วยซึ่งนางเอกก็เล่นอยู่กับบูรุตนานครับจนถึงเวลาที่พระเอกนั้นกลับซึ่งเมื่อพระเอกกลับมาเห็นนางเอกก็ตกใจมากเพราะว่าเธอนั้นก็ทำบ้านของเขารกไปหมดจากการที่เล่นอยู่กับบูรุตพระเอกก็เลยบอกกับนางเอกครับว่าเธอมีหน้าที่ทำความสะอาดบ้านแล้วก็เตรียมอาหารไม่ใช่มาทำให้บ้านรกแบบนี้นางเอกนั้นก็หน้าจ่อยครับแล้วก็เดินเข้าไปเพื่อจะเก็บกวาดและบูรุตที่เห็นนางเอกโดนต่อว่าเขาก็เลยมาหานางเอกแล้วก็ขอโทษครับที่ทำให้นางเอกถูกว่าแบบนี้แล้วก็บอกไปว่าจริงๆแล้วพระเอกเป็นคนใจดีมากนะนางเอกนั้นก็เลยขอบคุณบูรุตที่ได้ช่วยปลอบใจเธอในครั้งนี้ซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็เดินมาชวนบูรุตไปเล่นด้วยครับแล้วก็บอกกับนางเอกว่าคืนนี้บูรุตจะกินข้าวเย็นกับเขาให้นางเอกเตรียมอาหารเย็นด้วยได้ไหมนางเอกก็เลยตกลงตามนั้นซึ่งเมื่อนางเอกทำอาหารเสร็จก็เอามาเสิร์ฟครับและเธอก็ดันไปเปลี่ยนเมนูของพระเอกจากสลัดผักเป็นสลัดเต้าหู้พระเอกก็เลยถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนเมนูของเขาบูรุตก็กลัวว่านางเอกจะโดนต่อว่าอีกเขาก็เลยบอกไปว่าเขาเป็นคนบอกเองว่าให้นางเอกเปลี่ยนเมนูวันนี้แล้วบูรุตก็ชวนนางเอกมานั่งกินข้าวด้วยซึ่งพระเอกที่แพ้ทางหลานชายตัวเองก็เลยยอมให้นางเอกมานั่งกินข้าวด้วยครับและเมื่อกินข้าวเสร็จบูรุตก็เลยขอให้นางเอกอยู่ดูหนังกับเขาแล้วก็พระเอกต่อซึ่งแน่นอนว่าพระเอกเนี่ยปฏิเสธไม่ได้แล้วในคืนนี้มันก็เลยทำให้ทั้งคู่ได้รู้จักกันมากขึ้นและพระเอกก็ได้รู้นะครับว่านางเอกเป็นคนที่รักในการทำอาหารอย่างมากจากนั้นในวันต่อมานางเอกก็ตื่นขึ้นมาแต่งหน้าแต่เช้าจนฟาโทสก็ถึงกับแซวครับนางเอกก็เลยบอกว่าที่เธอทาลิปเพราะว่าริมฝีปากเธอแตกต่างหากไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากนั้นแล้วหลังจากนั้นนางเอกก็มาทำงานตามปกติแต่ว่าระหว่างที่เธอทำงานอยู่อยู่ๆอัสซุมานก็ดันแวะมาหาเธอซะอย่างนั้นอัสซุมานก็เลยบอกว่าเธออยากจะมาดูบ้านมหาเศรษฐีสักครั้งในชีวิตนางเอกก็เลยกลัวนะครับว่าข้าวของจะเสียหายเธอก็เลยบอกให้อุสมานเนี่ยรีบกลับไปซะแต่ว่าอุสมานนั้นก็ดันเดินดูรอบบ้านจนขึ้นไปถึงห้องนอนพระเอกและเธอก็ได้เห็นข้าวของเครื่องใช้สุดหรูของพระเอกจนเธอนั้นตาลุกวาวครับแล้วก็อยากได้แล้วก็ได้หยิบของพระเอกมาหนึ่งชิ้นใส่กระเป๋าซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็ได้ตามขึ้นมาแล้วก็บอกให้อาซุมานเนี่ยกลับไปได้แล้วอาซุมานก็เลยยอมกลับแล้วก็บอกนะครับว่าคืนนี้เธอจะกลับดึกหน่อยนะเพราะว่าจะไปงานวันเกิดของเพื่อนที่บาร์ก่อน โดยหลังจากเลิกงานนางเอกก็ได้กลับมาที่บ้าน แล้วก็ได้คุยกับฟาโทสครับว่าเธอกังวลเรื่องอัสสุมานมาก กลัวว่าน้องสาวของเธอจะใจแตก ฟาโทสก็เลยชวนให้นางเอกแอบตามไปดูอัสสุมานที่บาร์ด้วยกันครับ ซึ่งบาร์ที่นี่มันก็เป็นบาร์ของเหล่าไฮโซด้วย และก็เป็นที่รู้กันดีครับว่าผู้หญิงที่มาที่นี่มาเพื่อจับผู้ชายรวยๆทั้งนั้นและเมื่อนางเอกไปถึงก็เห็นอาซุมานกำลังนั่งคุยอยู่กับผู้ชายสูงอายุ มันก็เลยทำให้เธอนั้นโมโหมาก แล้วก็เลยรีบเดินไปหาครับ ซึ่งในคืนนี้เองเอนจินก็มาที่นี่ด้วย ทำเอาฟาโทสต้องคอยหลบ เพราะไม่อยากจะให้เห็นว่าเธอมาที่นี่ครับ และในระหว่างที่นางเอกเดินไป เธอก็ดันชนเข้ากับเอนจิน นางเอกก็ได้ขอโทษเอนจินครับ แล้วก็มุ่งหน้าไปหาอาซุมานต่อ นางเอกได้เข้าไปเรียกอาซุมานให้กลับบ้านเดี๋ยวนี้ ซึ่งอาซุมานก็รู้สึกเสียหน้า ก็เลยต้องรีบออกมาพร้อมกับนางเอก โดยในระหว่างนั้นเอนจินก็ได้เห็นนางเอกอยู่ร่วมโต๊ะกับอาซุมานแล้วก็ผู้ชายอีกคนหนึ่งด้วยครับ และต่อมาเอนจินก็ได้ชวนพระเอกไปร่วมงานเลี้ยงกระชับความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นกับตุรกีของนาคาทานินักธุรกิจชาวญี่ปุ่นที่ร่วมธุรกิจมากับพระเอกอย่างยาวนานครับและมันก็บังเอิญที่นางเอกเนี่ยมาทำงานที่งานเลี้ยงนี้ด้วยเพราะว่าอาจารย์สอนญี่ปุ่นของนางเอกก็ได้แนะนำนางเอกให้มาที่นี่เพื่อจะฝึกภาษาและเมื่อพระเอกเห็นนางเอกที่ใส่ชุดราตรีมาอย่างสวยงามเขานั้นก็ยืนมองแบบไม่ละสายตาเลยครับก่อนจะเดินเข้าไปถามนางเอกว่าเธอมาทำอะไรที่นี่นางเอกก็บอกนะครับว่านี่มันนอกเวลางานแล้วเธอไม่จำเป็นต้องบอกพระเอกก็ได้ซึ่งในระหว่างที่พระเอกกับนางเอกคุยกันอยู่เอนจินก็ได้ยืนดูอยู่ด้วยซึ่งหลังจากนั้นฮาคารนักธุรกิจคู่แค้นกับพระเอกก็มาที่งานเลี้ยงและเขาก็มาที่นี่เพื่อหวังจะเจรจากับคุณนาคาธานิให้เปลี่ยนใจมาร่วมธุรกิจกับบริษัทเขานะครับและเมื่อฮาคารเข้าไปในงานก็ตรงดิ่งไปหาคุณนาคาธานิเขาได้พยายามพูดเกลี้ยกล่อมให้คุณนาคาธานิมาร่วมทำธุรกิจกับเขาโดยที่พูดต่อหน้าพระเอกเลยนะครับแต่ว่านาคาธานิก็ปฏิเสธอย่างสุภาพทำเอาฮาคารนั้นก็ถึงกับหน้าแตกกลางวงสนทนาเลยทีเดียวแล้วหลังจากนั้นนางเอกก็ดันซุ่มซ่ามทำเครื่องดื่มหกใส่ภรรยาของคุณนาคาธานิผู้ดูแลงานก็เลยรีบเข้ามาต่อว่านางเอกครับพระเอกก็เลยเข้ามาช่วยนางเอกเอาไว้โดยบอกนะครับว่านางเอกเนี่ยมากับเขานางเอกนั้นก็ขอบคุณพระเอกอย่างมากแล้วก็บอกกับพระเอกครับว่าเธออยากจะขอโทษภรรยาของคุณนาคาธานิด้วยตัวของเธอเองแต่ว่าพระเอกก็ได้บอกว่าไม่เป็นไรซึ่งหลังจากนั้นเอนจินก็ได้เข้ามาถามพระเอกว่าเขารู้จักกับนางเอกด้วยเหรอพระเอกก็บอกนะครับว่าเธอเป็นเชฟส่วนตัวของเขาเอนจินก็เลยบอกไปครับว่าเขาเจอเธอเมื่อคืนก่อนที่บาร์และดูเหมือนว่าเธอกำลังสนุกอยู่กับไฮโซผู้ชายซะด้วยโดยหลังจากนั้นนางเอกก็ได้เดินไปขอโทษคุณนาคาธานิกับภรรยาเป็นภาษาญี่ปุ่นครับซึ่งมันก็ทำให้ภรรยาของคุณนาคาธานิประทับใจมากนางเอกก็เลยได้คุยกับคุณนาคาธานิแล้วก็ภรรยาอย่างสนิทสนมจนพระเอกนั้นก็สงสัยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นภรรยาของคุณนาคาธานินั้นก็เข้าใจผิดคิดว่าพระเอกกับนางเอกเป็นแฟนกันก็เลยบอกกับพระเอกไปนะครับว่าคุณเนี่ยโชคดีมากนะที่ได้แฟนแบบนี้แล้วคุณนาคาธานิก็เลยชวนพระเอกกับนางเอกไปเต้นรำด้วยพระเอกก็เลยต้องพานางเอกไปเต้นรำซะอย่างนั้นซึ่งเมื่อเต้นรำเสร็จดูเหมือนว่านาคาธานิกับภรรยาจะถูกใจนางเอกอย่างมากครับก็เลยชวนพระเอกกับนางเอกไปนั่งดื่มกาแฟคุยกันต่อพระเอกก็เลยเสนอให้ไปคุยกันที่บ้านของเขาดีกว่า และในคืนนั้นนาคาทานิกับภรรยาก็เลยคุยกับนางเอกอย่างสนุกสนานจนต้องขอตัวกลับ ซึ่งในตอนนี้นางเอกก็เริ่มกึ่มๆจากเครื่องดื่มในงานแล้วด้วยทำให้เธอเนี่ยเริ่มมึนครับ แล้วก็เผลอซบไหล่พระเอกโดยที่เธอไม่รู้ตัว พระเอกก็เลยพูดไปนะครับว่ากลิ่นของเธอเนี่ยหอมเหมือนดอกมะลิเลยนะ นางเอกเมื่อได้ยินดังนั้นก็เลยได้สติ แล้วเธอก็เลยขอตัวกลับ แต่ว่าก่อนจะกลับพระเอกก็บอกกับนางเอกนะครับว่าเธอค้างที่นี่ก็ได้ นางเอกนั้นก็ทำหน้างงครับ พระเอกก็เลยถามนางเอกว่าเธอจะสงสัยทำไม ก็เธอตั้งใจมาที่นี่แล้วก็จะเมาแบบนี้เพื่อหวังจะได้นอนกับเขาไม่ใช่หรอ นางเอกได้ฟังก็ถึงกับอึ้งกับคำพูดของพระเอกครับ และ อี พี ที่หนึ่งก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี ที่หนึ่งนี้ ในตอนนี้เนี่ยพระเอกดันเข้าใจผิด คิดว่านางเอกตั้งใจมาทำงาน แล้วก็จะเข้าหาเขาเพื่อหวังจะจับผู้ชายรวยๆครับ เพราะว่าพระเอกเองก็ได้ยินเรื่องนางเอกในทางไม่ดีมาจากเอนจิน ซึ่งมันก็ไม่จริงเลยสักนิด แล้วสุดท้ายนางเอกจะตอบพระเอกไปว่ายังไง ก็คงต้องร่วมลุ้นกันต่อใน อี พี หน้านะครับและถ้าหากเพื่อนๆชอบซีรีส์ตุรกีเรื่องนี้ แล้วอยากจะให้ทำตอนต่อไป คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ และ Subscribe ช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ